เรื่องฝุ่นห้องปลอดฝุ่นนะครับ จริงๆหัวใจของมันอย่างที่ประชุมกันก็คือต้องทำให้เป็นห้องระบบปิดก่อน เดือนพฤศจิที่ผ่านมาเนี่ยเราทำไป จาก 1,743 ห้องเนี่ยทำไป 400 กว่าห้อง แล้วก็เดือนธันวาเนี่ยเราปิดไปแล้วประมาณ 700 กว่าห้องนะครับ ก็ยังเหลืออยู่ 900 กว่าห้อง ตอนนี้ก็ให้ความร่วมมือให้เขตคุยกับทาง คนในพื้นที่อาจจะมี CSR หรือว่าอะไรเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปประชุมกับทาง Thai PBS คือเราก็อาจจะต้องคู่ขนานกัน คือทำห้องส่วนหนึ่ง แต่ถ้าห้องยังไม่พร้อมเนี่ยก็ต้องให้ความรู้ให้ คุณครูหรืออะไร อย่างมีบางโรงเรียนผมเห็นค่าฝุ่นเป็นสีส้มเนี่ยยังให้เข้าแถวอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ ก็ต้องให้เข้าใจมาตรการนะครับ ถ้าสีไหนต้องให้น้องเข้าหลบในห้องปิดก็ต้องทำนะครับ ก็ตอนนี้มีหลายโรงเรียนเขาก็แข่งประกวดกัน เพื่อที่จะทำให้โรงเรียนเขาตื่นตัวเรื่องนี้ครับ อนาคตจะทำเข้าไปในหลักสูตรเลย จริงแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องฝุ่นอย่างเดียว มันเป็นเรื่องภัยพิบัติศึกษาเนาะมีเรื่องน้ำท่วม มีเรื่อง การจราจรเรื่องอุบัติเหตุ เรื่องไฟไหม้เรื่องอะไรเงี้ย อันเนี้ยคิดว่าจะทำเป็นหลักสูตรที่เข้าไปอยู่ในโรงเรียนด้วย น้องๆก็จะได้ตื่นตัวในการใช้ชีวิตในเมืองครับ อันนี้ทุกเช้าต้องรายงานครับ แล้วก็สำคัญมาก ตอนแรกเราจะให้เป็นเอเวอเรส3ชั่วโมง แต่ว่าทางสำนักสิ่งแวดล้อมยังบอกว่าให้เป็นเหมือนเดิมไปก่อน
ค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่
แล้วก็ทีนี้เมื่อกี้ที่ท่านรองบอกว่าโอเคมันอาจจะต้องแจ้งโรงเรียนว่าในบางช่วงที่เป็นสีส้มต้องยกเลิกเข้าแถวเนี่ยค่ะ
ครับ
อันนี้ใครเป็น บอกการบัญชาการมันต้องผ่านระดับไหนยังไงบ้างคะ
ก็ทุกเขตสำนักเขตเป็นคนดูแลโรงเรียนอยู่แล้วนะครับ ก็ทุกเช้าเขาจะต้องรายงานว่าธงเป็นยังไง ซึ่งเขตเขาจะรู้ตัวของเขตอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็ต้องถ่ายรูปส่งกันมาว่ามาตรการแต่โรงเรียนเป็นยังไงนะครับ ก็ผมก็มอนิเตอร์ตลอดว่าตอนนี้เด็กสำคัญมากจันทร์ถึงศุกร์เขาไปโรงเรียน ถ้าอยู่บ้านบางทีก็สูดควันพิษเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้ห้องอย่างเช่นห้องประชุมที่เราทำเป็นห้องปลอดฝุ่นทุกโรงเรียนแล้วเนี่ยกลุ่มเปราะบางจะต้องเข้าไปหลบทั้งหมดนะครับ ก็เน้นย้ำมาตรการทุกวัน แล้วก็เข้มงวดทุกวันครับ
วิเคราะห์ยังไงถึงช่วงปลายปีนี้กับต้นปีหน้าที่ฝุ่นจะหนักและยืดเยื้ออย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็คุยกับทางท่านที่ปรึกษาพรพรหมแล้วก็ทางสิ่งแวดล้อมตลอด อย่างผอโรงเรียนเนี่ยมีอำนาจอยู่แล้ว ถ้ามันติดกันกี่วันเขาสามารถที่จะสั่งระงับปิดโรงเรียนได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าติดกันมากกว่านั้นก็ให้ผอเขตดูแลได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็เน้นย้ำทุกวันต้องมอนิเตอร์ทุกวันครับ